ใจ ในการที่จะ เอาที่ ก็ จึงได้บอกบุญมายังญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซื้อที่ถวายวัด ทอดในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นี้ ในวันที่ 1 พฤษภาคม ก็จะมีพิธี ทอด ผ้าป่า สามัคคีซื้อที่ ถวายวัดผ้าป่ากองละบาท หากว่าท่านใดไม่มีเวลาที่จะมาร่วม ในการทอดก็จะโอนปัจจัยเข้าบัญชีของทางวัดก็ได้ เลขบัญชีที่ 409 095 1684 ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดป่าพระลานเพชร ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกันมาโดยตลอด ผ้าป่ากองละ 1 บาท รวบรวม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม วันแรงงาน เราก็จะมีพิธีในการ พุทธาภิเษกรูปเหรียญ หลวงปู่สวงดวงเศรษฐี รุ่นนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยก็คือว่าในหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีนี่ เราจะเอาดวงของทุกคน ที่มาเขียนแผ่นดวง ลงใน แผ่นทอง ซึ่งเป็นแผ่นดวง แล้วก็จะไปหลอมรวม แล้วก็จะมาทำเป็นมวลสาร ในการหล่อ รูปองค์เล็กๆของหลวงปู่เพื่อให้โยมได้นำไป บูชาแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ เพื่อให้โยมได้ไปบูชา ก็ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เราใช้มวลสารค่อนข้างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มวลสารก็คือเหล็กไหลน้ำที่หลวงปู่สวงได้มอบไว้ให้แล้วก็เพชรหน้าทั่งที่หลวงปู่สวงได้ไว้ให้ แล้วก็เหล็กไหล เหล็กไหล สุริยันจันทรา เหล็กไหลท้องปลาไหล แล้วก็เหล็กไหล ดูดซับแร่ดูดซับเหล็กไหลไพดำ ที่รวมมาแล้วมวลสารทั้งหมดนี้เราจะขอพลี เมื่อพลีเสร็จแล้ว ก็ ในการพลีเนี่ย เราก็จะมีเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเด่นดินเทวดาเล่นดิน ในหลายหลายเหรียญตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ก็เหรียญกูขันหนึ่ง ที่หลวงปู่ปลุกเสกและให้หลวงพ่อเนี่ย เก็บไว้10 ปี 10 ดีท่านบอกว่าวันนี้ ก็ได้กำหนดในการที่จะ ได้นำมาพลีเพื่อจะหลอมรวมมาเป็น เหรียญรุ่นหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี เราจะเปิดให้จองในวันที่ 1 ที่จะถึงนี้ วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และเราก็จะ ให้รับในวันที่ 1 เหมือนกันให้เป็น 1 ในวันที่ 1 พฤษภาวันที่ทอด พระป่าวันที่เราพุทธาภิเษกเสร็จท่านใดที่จองไว้ก็รับได้เลย ในวันนั้น นะเพราะฉะนั้นจึงบอกบุญแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ในครั้งนี้ ได้ร่วมบุญกัน เราจะสมทบทุนในการ ซื้อที่ ถวายวัด ในหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีนี้ เราญาติโยมจองมาบูชามาเราก็จะสมทบทุน ในการซื้อที่ ถวายวัดเนื่องจากว่าที่ก็ค่อนข้างจะราคาสูงเพราะติดถนน ทางลาดยางที่จะไปช่องสงำ ก็เป็นถนนสายหลัก ที่จะลงสู่ประเทศกัมพูชา ก็ ทางเจ้าของที่ก็ อยากได้ราคาที่สูงหน่อย ก็เลยต้อง ขอบอกบุญคุณโยม FC ของ ขุมทรัพย์พญานาค FC ของทิศทันชาแนล ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอให้ญาติโยมผู้ที่ได้ร่วมบุญ ทอดผ้าป่ากองละบาท สมทบทุนในการซื้อที่ในครั้งนี้ได้ มีแต่ความสุขความเจริญ ญาติโยมที่จองเหรียญ หลวงปู่สวงดวงเศรษฐีเพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ในครั้งนี้ก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของปู่ศรีสุโธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของบูรพกษัตราทุกๆพระองค์ในสยามประเทศนี้ พระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระทรงเมือง จงได้คุ้มครอง FC ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ให้ได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประกอบกิจการงานใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญสาธุ
สาธุ
วัตถุประสงค์หลักก็คืออยากให้ญาติโยมนี่มีที่พัก
ที่พัก
คือตอนนี้ คน ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่ป่วยมาหาหลวงปู่เยอะมาก แล้วก็ ไม่มีที่พัก
ครับนี่จุดประสงค์หลัก
ครับ
ครับ
ครับไม่มีที่พักครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็บอกได้ไหมจำนวนเท่าไหร่ค่าที่เขาประมาณ
วันนั้นหลวงปู่คร่าวๆประมาณ
คร่าวๆก็ได้ไม่เป็นไรครับประมา
ประมาณ2 ล้าน
2 ล้าน
ณ 2 ล้านอ๋อที่แรกหลวงปู่ว่าจะทำพระป่ากองละบาทอาจจะมีส่วนร่วมด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ในส่วนหนึ่งของอาจจะทำพระป่ากองละบาทเพื่อญาติธรรมอยากซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ก็โอนมาบาทเดียวก็ได้
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับผม
ถ้าโอนได้ <laughs> คนละบาท
หลวงปู่ที่อยู่ศรีสะเกษคนผอมๆชื่ออะไรนะ
ครับ
ที่มากับพี่อ่ะ ที่มา
หลวงปู่
ที่อยู่ศรีสะเกษผอมๆอ่ะเดี๋ยวนี้ ที่เอารถเบนซ์มา
โอ้หลวงปู่เทพครับ
ครับ
อ๋อหลวงปู่เทพ
เมื่อวานนี้หลวงปู่เทพได้นำ ขี้เหล็กไหล
โอ
ครั้บมามอบให้อีกกระสอบหนึ่งฮะ
ขี้เหล็กไหลมากระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำเหรียญ
มาเป็นมวลสารครับเป็น
แต่เป็นมวลสาร
มวลสาร
มวลสาร
ครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นมวลสารที่จะทำเหรียญหลวงปู่นี่แหละครับ
เหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
ครับ
ดวงเศรษฐี
เพื่อจะมาหลอมรวมดวงของทุกๆคน
ครับ ครับ
ครับร่วมกับเหล็กไหลมวลสารต่างๆที่ได้มาเนี่ยครับทำเป็นเหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
อ๋อ
ครับ
เปิดจองหรือยังครับตอนนี้
วันที่1เปิดจองครับเริ่มเปิดจองแล้ว
วันที่1
ครับผม
เดี๋ยวจะใส่ชื่อใครที่จะรับเบอร์โทรแล้วก็รับสมุดเพื่อบันทึกญาติโยมที่จอง
ครับ ครับ
มีไหมครับให้อาจารย์
เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ครับจะให้ทั้งหมดรายละเอียดต่างๆ
อ๋อแต่นี่ยังไม่ได้ประชุมกันเลย
ครับผม
นะครับอันนี้เรามาคุยแบบคร่าวๆก่อน
ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเดินไกลไหมจากนี้ไปดูที่ไกลไหมแม่น้ำ
มันก็นู่นละสุดแนวนู้น
สุดเนาะ
ครับมันเดินลำบาก
เราก็เดินไปก็ลำบากเนาะเพราะว่าเขายังปลูกมันอยู่เลย
ครับ แนวต้นไม้ทั้งหมด
แนวต้นไม้ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อ
เป็นลำธารต้นไม้ใหญ่ๆ
ไปเดี๋ยวเดิน
ร่มรื่น
คือได้ยินหลวงปู่
เลย
เพชรท่านได้เกริ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังเกี่ยวกับ ญาณของหลวงปู่สวงนะครับ
ครับ
ว่ายุคนี้ เป็นยุคที่ อย่างพุทธศาสนาที่ทำนายไว้ว่า หลวงปู่สวงทำนายไว้ว่า จะเกิด ภัยธรรมชาติแล้วก็จะมี ปู่พญานาคพ่นพิษขึ้นข้างบนแล้วก็ โดนคนข้างล่างตายหมดญาติโยมที่ ใครไม่นับถือศาสนาพุทธหรือว่าไม่นับถือศาสนาคือไม่ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านก็เกริ่นมาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับใครที่ไม่ได้ทำความดีนะครับเริ่มทำความดีไว้นะครับคุณผู้ชมสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ ครับไม่ทำความดี ครับ ครับ ครับแต่พื้นที่
อ๋อ
จังหวัดศรีสะเกษนี่คือพื้นที่ที่ท่านบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อ๋อเพราะมันสูงด้วยแล้วก็ที่สูงแล้วก็เป็นทำ
ครับ ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาว่าคำว่าปลอดภัยนี่รหัสธรรมมันเป็นยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ
อ๋อมันจะมีรหัส
ครับ
เนาะ
ก็คือฟังมาแล้วปุ๊บนี่ จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยโดนโควิดหมด ยังศรีสะเกษยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่ นะครับ
อ๋อครับ
ครับก็ถือว่าเป็น
นี่ก็ เป็นสิ่งที่ดี
พุทธศาสนาที่เป็นรหัสธรรมครับ
นะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนเดินนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับนี่ฮะเราดู บริบทของ สถานที่นะครับตรงนี้จะเป็นไปวัดไผ่พัฒนานะครับ
ใช่ครับ
วัดไผ่พัฒนาประมาณกี่กิโลครับถึงเนี่ย
ประมาณวัดไผ่นั่นน่าจะอยู่ประมาณ
2 กิโล ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับประมาณนี้
2 กิโลได้นะครับ2 ถึง
ประมาณ
3 กิโลอยู่ซ้ายมือ
ครับ
ครับซ้ายมือ
ครับแล้วก็ตรงนี้ เนี่ย
อันนี้เป็นวัด
วัดป่าพลานเพชร
พระลานเพชร
ครับด้านขวาจะเป็นวัดป่าพลานเพชร
ครับ
นะครับวัดป่าพลานเพชรก็มีถนนตรงกลางเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะซื้อบริเวณนี้กับหมดเลยเนาะ
ครับ
12 ไร่ในที่เนื้อที่12 ไร่ก็ถือว่าใหญ่พอที่จะทำ
ครับ
ได้หลายๆอย่างเนาะ
หน้ากว้างมากหน้ากว้าง 1 2 3 4เสาไฟฟ้า5ต้น
เสาไฟฟ้า5 ต้นอ๋อแสดงว่าญาติที่ทำมาเนี่ยมีที่จอดรถสบายเลย
ครับ โอ้สบายครับ
แล้วก็เหมือนกับจัดสรรไว้เลยเนาะเหมือนหลวงปู่จัดสรรไว้เลยว่าตรงนี้จะต้องมีที่
ครับ
จะต้องมีขายให้แน่นอนเพราะมันเหมาะตรงข้ามรถเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
ตรงข้ามกันเลย
เหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีจะเป็นเหรียญที่ทุกคนถ้าได้พกติดตัวไว้เนี่ยจะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
ครับช่วยให้ร่ำรวยช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าจะเป็นภัยที่จะมาถึงตัวเรา
ครับแล้วเหล็กไหลที่ว่านี่เหล็กไหลเป็นเหล็กดูดซับนะครับเหล็กไหลทุกวันนี้
ครับผม ครับ ครับ
บางทีนอกจากช่วยในการแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ดูดซับด้วย
ดูดซับ
ดูดซับนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า คนที่ไปเอาเหล็กไหลมาเนี่ยเป็นเขาเรียกเหล็กเอาสิ่งดีๆดูดมานะฮะดูดซับ
ครับ
คุณผู้ชมสังเกตดู
ทางขึ้น
ที่เห็นรถทางขึ้นวัดป่าพลานเพชร
ครับ
นี่ฮะ ทางขึ้น จะสวยมากเลยตอนนี้ถนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผ้าป่ากองละบาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลวงปู่ว่าอยากทำผ้าป่ากองละบาทซื้อที่ด้วยนะครับ แล้วก็บูชาเหรียญก็จะได้ช่วยได้ด้วยเนาะ
ครับ ซื้อที่
ซื้อที่ด้วย
พระป่าซื้อที่กองละบาทบูชาเหรียญหลวงปู่สวง ครับ
ก็2 ล้านก็เยอะพอสมควรนะครับก็ต้องอาศัย ญาติธรรมที่ช่วยกันนะครับ ผ้าป่ากองละบาทก็ถ้าช่วยกันดีๆจริงก็สัก2 ล้านคนก็คนละบาท <laughs> ก็ครบพอดี
ครบ
<laughs> คนละบาท2 ล้านคนคนละบาท
นะครับแนวสุดท้ายคือนี่เสาต้นนี้
โอ้แนวสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหม
นี่เสาต้นนี้
อ๋อ
ครับ
โอ้ที่สวยมากเลย
สวย
ตรงข้ามวัดป่าพลานเพชรเลย นี่เด้อคุณผู้ชมนะครับถ้าเข้ามาไปวัดไพรพัฒนาหรือมาทางแยก นาเจริญเนาะ
จุดนี้
โอ้บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จุดนี้ใช่ไหมที่
ครับสุดท้าย
อ๋อ
ครับลงไปนู่น
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ฝั่งนู้นไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ครับฝั่งนั้นยัง
อ๋อถ้ามีโอกาสก็ตรงนู้นนิดหนึ่งก็เจ๋วเลยเนาะ
ครับก็เจ้าของเดียวกันนี่แหละครับ
โอ้เจ้าของเดียวกันอ๋อก็ไม่แน่บางทีเขาใจบุญอาจจะ
ข้างน่าจะได้หมด เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน
ครับ
ถ้าได้ไปถึงโน้นนิดหนึ่งก็พอดีเนาะ
โอ้โหครับสุดยอด
อ๋อจะได้ตรงโค้งพอดีเลย
ครับ
อืม
พอดีกำลังคุย กับท่านอยู่เพราะว่า เจ้าของที่ท่านก็เป็นคนใจบุญนะครับ
คนใจบุญเนาะอืม
ครับคนใจบุญท่าน เป็น ภรรยาอดีตสสทินวงปรังนะครับ
โอ้ ก็ ขออนุโมทนาด้วยเด้อนะครับผู้ใจบุญโดยเฉพาะเจ้าของที่เนาะบางทีก็อาจจะ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ก็ อาจจะให้ผ่อนให้ดาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
ครับครับครับ
สาธุสาธุรวมบุญด้วยกัน
ครับ
อันนี้คือวัดป่าพลานเพชรนะครับ
ครับทางขึ้นวัดป่า
ทางขึ้นสวยมากเลยเนาะ
ครับก็จะตัวนี้ก็จะบูรณาการเป็น
ครับ ข้างหน้า
ภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ใหม่
โอ้จะจัด
จะ
ตกแต่งหมดเลย
ตกแต่งภูมิทัศน์ด้านหน้าแล้วก็
ตกแต่งครับปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้สวยงาม
ขยายถนนเป็นสี่เลนครับ
สีโอ้จะทำเป็นซีรีส์เลยถึง
ครับผมขึ้นวัด
อ๋อ เวลาขึ้นลงจะได้ไม่อันตราย
จะ ครับเพราะว่ามันต้องรถต้องสวนทางกันไงครับ
ตรงส่วนทางการถูกต้องเลย
ครับผมครับผม ก็เลยจะทำบูรณาการทั้ง ระบบข้างหน้าวัดทั้งใหม่ทั้งหมดแล้วจะจัดการเป็นระบบ มีตู้ยาตู้อะไรอยู่ด้านหน้าด้วยครับ
อ๋อมีตู้ยาม
ครับ
เพื่อดูแลความปลอดภัยด้วย
ครับผม เพราะสถานที่ตรงนี้มัน
อืม
เป็นสถานที่อนาคตเป็น อาเซียนนะครับเปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ช่องสงาม
ครับช่องสงาม
โอ้ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เลนด้วยนะดู
ครับผม สีเลนครับสีเลนคือปี
ครับอย่างเงี้ย
ทางรัฐบาลมีแผนแล้วครับแผน
อ๋อมีแผนเลยใช่ไหมครับสี่เลน
ครับแผนเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ครับ คือการงานก่อสร้างตัวนี้สัญญากำลังจะเริ่มเพราะว่า ต่อออกมาจากอำเภอวังหิน